สิพาไปเก็บเห็ดผึ้ง <coughs> เห็ดผึ้งตัวนี้พี่น้องนี่นะ เห็ดผึ้งตัวนี้ขมขมหมวกสีเทา เขาเจ้าว่าเป็นเห็ดผึ้งเบียร์มันบ่เบียร์เด้อพี่น้องมันกินได้จ้ะ หมวกสีเทาเวลาเขาผ่าออกสิเป็นสีครามนี่นะยายเมย์เคยเก็บมากินหลายเที่ยแล้วนี่นะพี่น้องนี่ ในตำราเพิ่นก็บอกว่ามันบ่แซ่บมันขม แล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้องเอามาต้มดีๆก้อยหรือมาแกงก็ได้บ่เบียร์เด้อพี่น้อง เห็ดผึ้งชนิดนี้กินได้ยายเมย์เก็บกินอยู่เรื่อยเก็บกินซุปี นี่ กินได้บ่มีเบียร์พี่น้อง นี่ กินได้นี่หมวกสีเทาๆนี่มันออกดีคือหยังดอกเห็ดผึ้งอันชนิดนี้พี่น้อง มันเป็นเห็ดผึ้งขมคล้ายๆเห็ดนิ้วคาบ้านเฮาน่ะ ต้มทิ่มจักน้ำสองสามน้ำจนเซาขมจักหน่อยแล้วเฮาจั่งเอามาแกง เอามาแกงเอาหรือเฮาสิมาก้อยแล้วแต่เฮาสิเฮ็ดเนาะพี่น้องถ้าผู้มักขมหั้นกินได้ ผู้บ่มักขมกินบ่ได้พี่น้องแต่สำหรับยายเมย์มักขม นี่อีกชนิดหนึ่ง อันนี้ก็หมวกสีเทาๆ <coughs> คือกันพี่น้องนี่นะแต่ตัวนี้บ่ขมหมวกสีเทาคือกันผ่าออกก็สีเดียวกันเป๊ะเลยพี่น้องนี่ บ่มีขมชนิดนี้คือเห็ดผึ้งทั่วไปนี่ ออกหวานๆจักหน่อยนี่พี่น้องตัวนี้ผ่าออกนี่แต่สิหายากพี่น้องนี่ นี่ กินแซ่บเห็ดผึ้งชนิดนี้นะแต่สิหายากพี่น้อง แต่เวลาเขาผ่าออกก็สี คือกันเลยนะเห็นบ่นี่ หมวกเพิ่นก็สีเทาๆขาเพิ่นก็คล้ายๆกันแยกแยะบ่ออกเลยพี่น้อง อืมแต่บ่ขมตัวนี้คล้ายๆกันหมวกก็เทาผ่าก็คือกันเบิดเลยพี่น้องแต่แซ่บอีหลีหายากนี่พี่น้อง สิพาไปหาเลาะเบิ่งจ้ะ หาเลาะเบิ่งเห็ด เห็ดผึ้งขม เห็ดผึ้งขม เห็ดผึ้งขมคล้ายๆอืม เห็ดนิ้วคาเด้อพี่น้องขมขมเราต้องไปต้มทิ่ม จักสองน้ำสามน้ำสามารถกินได้จ้ะ นี่คือเห็ดผึ้งขม อันนี้คือเห็ดไข่มุกแต่เพิ่นจะแก่แล้วจ้ะนี่เห็ดไข่มุก เห็ดไข่มุก ประเทศเยอรมัน กินได้จ้ะ ดอกเพิ่นจะแก่แล้วนี่พี่น้องนี่ นี่เห็ดผึ้งขมหลายคัก เห็ดผึ้งขม เวลาผ่าออกมันก็สิเป็นสีครามนะพี่น้องนี่นี่ แต่ขมแห้งพี่น้องคือกันแล้วก็ผักเห็ดนิ้วคา หน้าเพิ่นคือก้อนขนมปังนี่พี่น้องจ้ะ เห็ดผึ้งขมประเทศเยอรมัน กินได้เด้อจ้ะพี่น้อง บ่เบียจ้ะ แต่แต่ผู้มักเนาะ คนเพิ่นก็บ่กินเพิ่นว่ามันขมมันบ่แซ่บ ดอกนี้ ตัดขาเพิ่นออก ตัดให้เบิ่งพี่น้องจ้ะสิเป็นจั่งซี้ เห็ดพวกนี้สิเกิดอยู่แถวยุโรปพี่น้องจ้ะนี่อยู่ประเทศเยอรมันจ้ะนี่ อยู่ยุโรป ผ้าเพิ่นจะเป็นจั่งซี้จ้ะ ลักษณะของเพิ่นถ้าเฮาผ่าเป็นเพิ่นสิเป็นออกเป็นสีครามจั่งซี้ล่ะจ้ะ ต้องไปต้มซะก่อนเพิ่นขมต้มก้อยเคี่ยวปุดๆพี่น้องรสชาติเพิ่นขม ขมคือเห็ดนิวคาบ้านเฮาเนี่ยจ้ะสำหรับคนมักกินขมเนาะจ้ะเนาะ ดอกนี้ อืมดอกนี้อ่อนคักเลยนี่ อ่อนมาก ดอกเป็นกลุ่มอยู่เลยจ้ะหลายคัก แล้วเบิ่งเห็ดเผิ่งพี่น้อง กินได้เด้อพี่น้องผู้ใดบ่กินก็สร้างก็เคยลงหลายคลิปเคย เอ้ย ลงหลายคลิปแล้วพี่น้องนี่ นี่มันเป็นงามๆเลยนี่เห็ดผึ้งขม ให้แม่กินเด้อพี่น้องจ้ะ นี่ เห็ดผึ้งขมนี่ คุณ ขมคักพี่น้องนี่ สำหรับคนมักขม ไปต้มทิมน้ำสองน้ำพุ่นละพี่น้อง ชนิดนึงคล้ายๆกันนี่แหละพี่น้องบ่ขม คล้ายๆกันหน้าก็คือกันเลยบ่ขม อืม โอ้มันเถาแล้วอันนั้น อืม พาซะเบิ่งจ้ะนี่พามันจะออกจังซี่ล่ะนี่ นี่ โอ้ยก้อยๆกินแซ่บคักพี่น้องเคี่ยวปุดๆๆพาสู่เบิ่งหลายๆเลยนี่นี่ นี่ ก็จะเอาไปต้มก้อยเลยนี่พี่น้องนี่ มันกินได้เด้อจ้ะบ่เบียจ้ะพี่น้องจ้ะ คือเห็ดผึ้งขมฝรั่ง นี่กินได้จ้ะ เห็นบ่ผ้าคงจะเป็นสีครามเลยจ้ะ ดอกนี้คืองามเลยนี่ นี่ แน่นตึกเลยนี่พี่น้องนี่ อืม เห็ดผึ้งขมทั้งนั้น เห็ดผึ้งขมตัวนั้น ปาด เฮ้ยเน่าแล้ว ขม สองดอก อุ้ยเถาเบิดแล้วเนาะ อุ้ยเน่าเบิดแล้ว เห็ดผึ้งอีหยังเนี่ย ขมเน่าแต่เห็ดเน่าแล้วพี่น้องมันสิเบิดยามเบิดแล้วเนาะ ไปเบิ่งดอกนี่ดู ปาด ปาด ดอกมาเริ่มมาเทิมอึ๊บ นี่ ต้มก้อยแซ่บเด้อพี่น้องนี่นี่พาสู่เบิ่ง ไปต้มก้อย ถึงแม่มด ยาย ถึงแม่มด เบิ่งดอกนี่ ปาด <laughs> เฒ่าแล้วเน่าแล้ว ใช้ไม่ได้เน่าเน่าแล้ว เน่าเบิด ปุ่นพี่แต่เห็ดเน่ามันเฒ่าแล้วเนาะพี่น้องจ้ะ บ่ได้กินแล้วยายแม่ว่าสิมาหาเห็ดอัน ผึ้งขมไปต้มก้อยไว้ซั่นพี่น้อง เน่าเบิดแล้ว ปาด เห็ด พี่น้องจ้ะ หาเก็บเห็ดผึ้งขมไป อืม บ่ค่อยนี่แล้วดอกสิเน่าเบิดแล้วเดี๋ยวนี้ ต้มก้อยพี่น้องจ้ะผึ้งขม ขมคักขนาด ดอกนี่ พาสุเบิ่ง ต้มจักสองสามน้ำเฮ็ดกินพี่น้องมันขม เห็ดผึ้ง ทางมองหน่อยมีนี่บ่ มันเห็ดหรือไม่ยังเลียวเห็น อืม อืม ดอกคันเถาแล้ว เสร็จแล้วมีดคอย แบบเถาเน่าหมดแล้ว เน่าไปนี่ ยังบ่เน่า ได้อยู่ โอ้ยฝนบ่ตกหลายพี่น้องโอ้นะเหี่ยวเน่าหมดแล้วแต่เห็ดเน่าเนาะ นี่มีค่าอยู่นี่ นี่เอาทิมมีดซะอีกแล้วบาทที่นี่ โอ้ยได้นำหามีดแล้วพี่น้องจ้ะ ได้เห็ดผึ้งขม ทิมมีดใส่บุ ดอกหนึ่ง อืมอืมแก่แล้ว อืมดอกนี่ ถึงแม่มด อืม เห็ดอีหยังนี่ เออ แม่มด ผึ้งแม่มด นี่เป็นอะไร อืม อุ๊บอุ๊บอุ๊บกิ่งลงไปแล้วกิ่งลงไปแล้วกิ่งลงไปแล้ว อืม เอา สองดอก